ธรรมทั้งหลายมีตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ไม่ได้มีแค่ขันธ์เดียวเท่านั้นหรอก แต่ใน 84,000 พระธรรมขันธ์ก็ลงเรื่องเดียวกันคือเรื่องพิจารณาว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเหมือนกัน จะคิดมุมไหนล่ะ คิดมุมที่เธอว่าก็ได้ ทุกอย่างไม่มีอะไรมีแต่ความว่างเปล่า ถ้ามันมีแต่ความว่างเปล่าแล้วมีอะไรเป็นของเราล่ะ มีอะไรเป็นตัวเราบ้างล่ะ แล้วเรามันในเมื่อมันมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเราเราจะทุกข์กับมันทำไมล่ะ มันเกิดก็เกิดเข้ามันไปสิเดี๋ยวมันก็ว่างเปล่าคือมันต้องดับสลายไปแล้วก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนี่นะและใจของเราต้องไปคิดถึงมันทำไมล่ะ โหยหามันทำไมล่ะอยากได้มันทำไมล่ะกังวลกับสิ่งที่เกิดแล้วทำไมล่ะ เราก็ต้องมาถามใจเราว่าในเมื่อเราเห็นว่ามันไม่มีอะไรเป็นความว่างเปล่าแล้วทำไมความรู้สึกแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรล่ะ มันก็ควรจะสงบสิ มันก็ควรเป็นเพียงผู้ดูสิ สักแต่ว่ารู้อยู่สิว่ามันเป็นอย่างนี้สิมันจะต้องไปคิดกับมันทำไมล่ะไปเดือดร้อนกับมันทำไมล่ะว่ามันจะเกิด ไปเดือดร้อนกับมันทำไมล่ะว่ามันจะดับสลายจากเราไปเพราะมันไม่มีอะไรเป็นความว่างเปล่าอยู่แล้วนี่นะเราก็เราสิมันก็มันสิ เรารู้ของเราเราไม่ได้ว่างเพราะเรายังรู้สึกว่าเรารู้อะไรมันจะว่างยังไง ถูกไหมล่ะแล้วเราเป็นผู้ที่เห็นคนเดียวเนี่ยคนอื่นก็ไม่เห็นว่าเราเห็นอะไรด้วย เราเห็นของเราคนเดียว เราก็ไม่สามารถไปเห็นของคนอื่นเขาได้ด้วย เธอไม่รู้ว่าคนนี้เขารู้อะไรคนนี้รู้อะไรตอนนี้เขารู้อะไรเธอไม่รู้เลยว่าเขารู้อะไร เราไม่เห็นเขาเลย เห็นอย่างเดียวอย่างเก่งเธอก็เห็นกระแสของจิตของเขาที่ตอนที่เขารู้แล้วเขารู้สึกอะไร เท่านั้น ตอนนี้เขารู้อย่างนี้เขารู้สึกสบายใจเธอก็เห็นว่าจิตของเขามันผ่องใส ตอนนี้เขารู้แล้วเขาไม่สบายใจเราก็รู้ว่าจิตของเขามันเศร้าหมองสีมันดำมันคล้ำ มันเท่านี้ ที่คนก็สามารถจะเห็น ได้แต่ก็ไม่เห็นสิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆก็เห็นไม่ได้ เห็นได้แต่สิ่งที่มันแสดงจากอารมณ์ของเราที่ออกมาจากจิตของเราเท่านั้น และจิตของเราไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากว่ามันรับของมันมาแล้วมันก็จำของมันไว้มันแสดงของมันไปตามสภาพที่มันกระทบถ้ามันไม่เจออะไรแล้วมันจะแสดงอย่างนี้ออกมาไหม ไม่มีทางแสดง เวลาเธอสงบเธอไม่มีจิตไปกระทบอะไรเลย เธอตัดทุกอย่างที่กระทบใจเธอให้ห่างออกจากเธอไปเสียเธออยู่ในนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งไว้จนมันสงบจนกลายเป็นแน่วแน่แล้วก็ไม่มีอะไรเลยในใจของเธอมันว่างจากการกระทบทุกอย่าง ตอนนั้นเนี่ยใครเห็นใจเธอเขาก็เห็นความสว่างไสวของใจเธอว่าเธอสงบนิ่งมาก อารมณ์ใจเธอเป็นอย่างนี้ ถูกไหมล่ะ ก็แค่เห็นอย่างเนี้ยแต่เขาไม่รู้ว่าเธอทำยังไงตอนนี้เธอรู้อะไรกับใจของเธอเขาไม่เห็นตัวรู้ของเธอหรอกว่าเธอรู้ตัวรู้ของเธอมันอยู่ตรงไหน ผู้รู้อย่างเธอหน้าตาเป็นยังไง ไม่มีใครเห็นตัวเธอ ไม่มีใครเห็นใครด้วย ความจริงนะ ไม่มีใครเห็นผู้รู้ของใครหรอกผู้รู้ของคนนั้นก็ไม่เห็นผู้รู้ของคนนี้ก็ไม่เห็นเพราะผู้รู้ไม่มีสิ่งที่แสดงให้ใครได้เห็นเหมือนจิต จิตมันถูกแสดงออกมาเป็นแค่สิ่งที่ยืนยันว่าเธอรู้น้อยรู้มากเธอรู้อะไรและเกิดอะไร มันก็แสดงของมันขึ้นมาเฉยๆ พอมันแสดงภาพของมันขึ้นมาคนที่ก็มีเจโตปริยญาณเขาจึงสามารถรู้ได้ว่าเธอกำลังคิดอะไรในจิตของเธอ จิตของเธอจะคิดอะไรคนอื่นทราบได้แต่เธอผู้รู้เนี่ย ไม่มีใครเห็นว่าเธอรู้อะไร ผู้รู้ของเธออยู่ตรงไหนผู้รู้ของเธอหน้าตาเป็นยังไงผู้รู้ของเธอเป็นแบบไหนไม่มีใครรู้เลยแม้แต่ตัวของเธอเธอก็ไม่รู้ว่าผู้รู้ของเธอมีลักษณะอะไร ใช่ไหมล่ะแต่เป็นความว่างเปล่าจริงไหม แม้ผู้รู้อย่างเราก็เป็นความว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่าของเรามันไม่มีโทษต่อเราเลย เพียงแต่ว่ารู้ของเราที่เป็นความว่างเปล่าในลักษณะที่ใครก็ไม่สามารถจะเห็น ผู้รู้อย่างเราได้ แต่เรารู้ ของเราคนเดียว อันนี้คือตัวเรา ส่วนจิตคือสิ่งที่มาแสดงจากการที่เรารู้น้อยรู้ครบหรือรู้ไม่ครบ มันก็แสดงออกมาให้คนอื่นเขาเห็นได้ เขาเรียกว่าโง่ก็ได้ฉลาดก็ได้ ถ้ามันรู้น้อยเราก็โง่พอโง่จิตก็แสดงความโง่ออกมาคิดโง่อารมณ์โง่โง่จำโง่โง่ คนเขาก็รู้ว่าจิตของเธอเป็นอย่างนี้ ถูกไหมล่ะ นั้นในความเป็นจิตก็ไม่ได้มีอะไรเป็นโทษกับเราเว้นแต่ว่าเรารู้น้อยเอง และการรู้ความจริงก็คือว่าเราต้องรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จิตกำลังไปอาศัยมันไม่มีอะไรอยู่จริง มันเป็นความว่างเปล่าเมื่อมันความว่างเปล่าแล้วเราจะเอาให้ ใจของเรามันไปคิดในสิ่งที่มันกระทบกับสิ่งที่มันไม่มีแล้วเกิดอารมณ์ไปเพื่ออะไร นี่เมื่อมันเกิดอารมณ์ขึ้นมาก็บอกมันไม่มีอะไรนี่ว่าทำไมต้องมีอารมณ์ไปด้วยเราทำไมต้องยินดีทำไมต้องยินร้ายล่ะทำไมต้องพอใจทำไมต้องไม่พอใจมันล่ะ ทำไมต้องจำมาด้วยล่ะ อย่างนี้เป็นต้นเราค่อยๆคิดไปให้เห็นความจริงว่าโอ้แล้วเราจะมาอยู่ทำไมในโลกมนุษย์คืนอยู่อย่างนี้เราก็ต้องมานั่งทำอารมณ์อย่างนี้ทุกชาติหรือ แล้วเมื่อไหร่ช่วงเวลาไหนของชีวิตเราจะได้มาคิดได้แบบนี้อีกสักครั้งล่ะ แค่ชาตินี้เราผ่านเวลาทุกข์มาต้องกี่อายุไขล่ะ เราเพิ่งจะมาแวบหนึ่งแล้วเข้าใจว่าอ๋อทุกอย่างเป็นแต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไร เธอจะทรงอย่างนี้เอาไว้จนตาย แล้วเธอไม่พิจารณาเพื่อจะละความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์เธอก็ต้องกลับมาเกิดอีก ถูกไหมล่ะก็แค่พอใจในความสงบแบบนี้ที่เธอชอบมุมนี้เธอชอบว่ามันสงบคิดอย่างนี้ใจเราสงบเราชอบ เราก็เลยรักที่จะคิดอย่างนี้เข้าใจมันอย่างนี้เรื่อยๆไป แต่มันก็ไม่สามารถทำให้เธอ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ดี เพราะว่าอวิชชาความยินดีพอใจของเธอมันไม่ได้ละ ไอ้นี่เป็นเพียงแค่เป็นมุมการคิดที่มันสกัดกั้น ความทุกข์ในใจของเราที่จะเจอกับมันเท่านั้น อุปมาก็เหมือนเรามีกำแพงชั้นหนึ่ง กำแพงนี้เป็นกำแพงแก้วก็ได้กำแพงนี้เป็นกำแพงปูนก็ได้กำแพงไม้ก็ได้กำแพงมีหนามก็ได้แล้วแต่ใครชอบสร้างกำแพงแบบไหน ถูกไหมล่ะกำแพงเป็นน้ำก็ได้ เป็นลมก็ได้เป็นไฟก็ได้แล้วแต่ว่าเธอจะสร้างกำแพงใดๆขึ้นมาเพื่อจะปกป้องใจของเธอไม่ออกไปชนอะไรข้างนอก แค่นั้น เมื่อไหร่ที่เธอหยุดทำกำแพง จิตมันก็ล่องลอยไปเจอทุกเรื่องอย่างเดิม เพราะว่าความพอใจยินดีในการเกิดมันยังไม่ได้ละ นั้นเวลาก็หักมุมในสมาบัติ8เขาจึงหักกันแค่นิดเดียว หักกันที่อวิชชานั่นแหละ ตัดฉันทะกับราคะเข้าไปอีกหน่อยนะในว่าในเมื่อมันไม่มีอะไรเราจะพอใจมันทำไมล่ะ ในเมื่อมันไม่มีอะไรเลยเราจะมายึดถือมันเพื่ออะไรว่าเป็นสุขเล่า นี่มันมีแต่ความทุกข์ใช่ไหมล่ะ ทุกข์เท่านั้นฉันไม่พอใจการเกิดถือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายกันแล้วกัน พอเราคิดอย่างนี้ปั๊บเราก็เลิกทำความชั่ว เริ่มต้นแล้วนะเริ่มต้นไม่ทำความชั่วนิดก็ไม่ทำหน่อยแล้วก็ไม่ทำไม่เอาแล้วไม่แตะไม่ต้อง ความชั่วอะไรที่พระเจ้าสอนหมดเราไม่แตะไม่ต้องไม่ทำหมดทรงบอกเว้นเราเว้นทรงบอกละให้เราละเราละ บอกหยุดเราหยุด อย่างนี้เลย พอเราทำตามนี้ไปได้แล้วเราก็เห็นตามจริงว่าทุกอย่างเราไม่ต้องการที่จะพอใจยินดีกับมันพอถึงสุดที่สุดของการพ้นจากสังขารเธอก็จบกิจเป็นพระอรหันต์ทรงปฏิสัมภิทาญาณ มันไม่ได้ยาก แต่มันยากตรงที่เราคิดไม่จบ มันยากเท่านี้ ถ้าเราไปพอใจแค่ตรงนี้ พอใจแค่คำนี้พอใจในข้อที่จะเอามาทำให้ใจของเธอมีความสบายเพราะด้วยการคิดแบบนี้อย่างนี้ไม่จบ มันเป็นสมถะไม่จบหรอกนะแค่สร้างเครื่องปกป้องใจของเราชั่วคราวเท่านั้นยังไงก็ไม่จบ มันถึงจะไปละสังโยชน์กันยังไงล่ะ มันถึงจะจบกันได้ ความสำคัญเธอทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนแหละ เธอทำบุญอย่างนี้ทำไปเธออธิษฐานของเธอไปเถอะเธอได้ผลแน่นอน เพราะเราก็ไม่ทำอะไรเล่นๆกับทุกเธอแน่ เธอจะใส่ฉันก็ไม่ได้มองว่าเธอใส่อะไร แต่ฉันรู้อย่างเดียวว่า ฉันเดินไปเพื่อต้องการให้ความปรารถนาของเธอสำเร็จ ฉันมีเพียงเท่านี้ ฉันเพียงแต่ทำใจของฉันปกติเท่าที่ฉันทำถึงฉันถึง ก่อนฉันจะบิณฑบาต หิ้วบาตรฉันก็ต้องไปมองหาพระ ไปขอความเมตตาของพระ ขอให้พระ เป็นกำลังให้กับพวกเธอเวลาเธอปรารถนาอะไร ผลความปรารถนาจงปรากฏกับเธอโดยพันทันทีเสมอเถอะถ้าเธอมีเจตนาศรัทธาแท้ มีความตั้งใจจริงแล้วก็ปรากฏผลทันทีทันทีเถอะ เราก็เท่านี้ เราไม่ต้องการอะไรเราไม่ได้มองว่าเธอใส่อะไรจะใส่ข้าวอะไรจะใส่ผลไม้จะใส่ไอ้นั่นจะใส่มากใส่น้อยใส่นิดใส่หน่อยเรื่องของเธอมันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญ สำคัญอยู่ใจเธอ กับใจฉัน นี่เท่านั้น ใจฉันพร้อมจะสนองสิ่งที่เธอต้องการ หากว่าใจเธอต้องการแค่ไหนก็สนองกลับไปเท่านั้น ก็มีเท่านี้ เวลารับบาตรเราก็ทำเท่านี้เหมือนกันตลอดสายที่เราทำเราก็ทำเท่านี้เนี่ย ไม่มีเรื่องอื่นหรอกนะ ส่วนอาหารเราได้กันมามากมายอย่างนี้แล้วก็แบ่งปันไปตามวัดต่างๆนี่ก็ไปถวาย3วัดในเมืองอ่ะ บางวัดเขาก็ดีใจมากเลยว่าเพราะพระเณรเขามีเยอะอาหารมันน้อยไม่พอ นี่พอได้นมได้แล้วโอ้โหเณรอยู่ได้อาทิตย์นึงเนี่ย เนี่ยน่าดีใจไหมล่ะ อันนั้นของเทมันตกตั้งเป็นคนส่งของสงฆ์ อะไรที่หนูเขาจะรู้ว่าอันนี้มันเหมาะสมเอาเข้าไปวัดซะ อย่าช้าไอ้นี่ไม่เหมาะสมไปวัดเอาเราไปกินกันเองก็แล้วกันนะมันจะได้ไม่ดูน่ารังเกียจเวลาให้พระให้เจ้า ก็แยกแยะกันไป นะส่วนใหญ่แล้ว 99% ก็คือตกต้องไปในส่วนของวัดต่างๆ ที่ว่า พระท่านมีมากเณรท่านมีอยู่นะแล้วท่านก็มีอาหารการบริโภคน้อยเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเล่าให้ฟังวัดทุ่งแก้ววัดอะไรว่างเนี่ยจันทรามที่ในเมืองนี่นะ จำชื่อไม่ได้แล้วล่ะแต่ว่า ดีใจตรงที่ว่า พระเขาดีใจเณรเขาดีใจว่าของมันเขาไม่เคย มันพอ บิณฑบาตมันก็ไม่พอกิน กลางวันก็ไม่พอ พอมีเณรด้วยก็เณรจะกินยังไงเณรกินนมเก่งจะตาย จริงไหมล่ะ เดี๋ยวเย็นก็ดื่มกันแล้วเดี๋ยวก็กล่องสองกล่องสามกล่องดึกๆก็ตื่นมากินอีกกล่องอย่างเนี้ย <laughs> เลี้ยงเณรโอ้โหขุนเท่าไหร่ก็คงไม่พอหรอกนะ แต่วัดไหนก็มีเณรนะ แล้ววัดในเมืองจะมีใครเข้ามาทำให้ พอกับอาหารการบริโภคของพระของเณรแล้ว มันก็น้อยบิณฑบาตมันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ ก็ได้จากบ้านเราไปนี่แหละ เช้าได้ไปเลยเดี๋ยว สายหน่อยเธอก็ถวายสังฆทานอีกก็ขนไปอีก2 วันเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปรม อยู่ได้เป็นอาทิตย์กันเลยละเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มีอีกไปช่วงอาทิตย์นึงก็ส่งไปวัดนู้นวัดนี้ก็ว่านไปนะแล้วก็ทำอย่างนี้ ข้าวแล้วก็กินกัน เพราะเอาไปคงประโยชน์น้อยเพราะเขาคงมีข้าวกินแต่ไอ้อย่างอื่นที่จะกินต่อในมื้ออื่นๆมันหายาก มันจะได้นมได้ของแห้งบ้างได้แรงบ้างนะเอาเก็บพระจะได้ไว้เป็นอาหารการบริโภคของท่านได้ของใช้ของอะไรบ้างก็ว่ากันไป ส่วนเงินของเธอก็ไปสร้างโบสถ์บ้างสร้างพระไปทำกิจที่เป็น ส่วนศาสนาในศาสนประโยชน์แล้วก็เอาไปทำไป สรุปแล้วไม่มีอะไรเหลือของเธอ โมทนาบุญเยอะทำเกลี้ยงเลย ไอ้หนูก็เห็นพวกเธอไปสังเกตพวกเธอใส่บาตรแล้วก็เห็นใจ ตักหนืดตักหนืด ว่าจะใส่ก็ช้อนนิดแกงๆว่าอะไรจะเสร็จเขาก็เลยไปซื้อถ้วยมาอย่างดีนะ เดี๋ยวจะซื้อมาให้อีกให้มันครบ จะได้ใส่โป๊ะลงเสร็จนะเดี๋ยวก็ไม่ช้าเธอก็ง่ายหน่อย ใช่หล่นก็ไม่ต้องกลัวมันไม่แตก เอาอย่างดีมาให้ไม่แตกนะแล้วก็สะดวกเธอหน่อย เขาก็ดูไปเห็นพวกเธอใส่กันเขาก็พิจารณาอะไรมันพร่องอะไรมันควรมีอะไรมันควรช่วยเขาก็ทำเข้าไป บอกแล้วแม่บุญทุ่ม <laughs> เห็นอะไรมันก็ทำให้เลยไป ถ้าเป็นชั้นเลย ไม่ได้เจี๊ยแล้ว <laughs> คงปล่อยสักพักแล้วก็เทศได้ฟังแน่นอนเลย นิมนต์เลยพระคุณเจ้า
มีนิดเดียว
ไม่เป็นไรครับ ทำไม่ได้รู้ไม่เป็นไรเราก็ฝึกของเราไปแต่ที่แน่ๆมันไม่ได้สำคัญตรงนี้ตลอดเวลาสำคัญนี้ว่า เราทำครบหรือยัง คุณของพระรัตนตรัยถึงใจเราตลอดเวลาไหมศีลของเราบริสุทธิ์ดีแล้วหรือการบทสิบของเราสมบูรณ์ดีแล้วหรือยังระบบพ้องอะไรหรือเปล่าเข้าใจแน่ใจหรือยังว่าศีลของเราสมบูรณ์ดีแล้วเป็นที่พึ่งของเราจริงๆหรือ ใคร่ครวญในข้อปฏิบัติอย่างนี้ไว้ไอ้เรื่องฌานสมาบัติยังไงก็มีผลอย่างนี้ทุกคนเนี่ย ถึงเธอจะมีอารมณ์เบื่อเวลาบางคนที่เขา อยู่ในอารมณ์สงบหนักๆเขาไปเจอเรื่องอะไรกระทบมากๆก็เบื่อเพียงแต่ว่าทางเบื่อเขาจะคิดอะไรไป ถ้าเรายังรักนิพพานเราก็คิดนิพพานเป็นที่ไปบางคนเขาไม่รักนิพพานเขาก็คิดเรื่องอื่นคิดอยากจะไปบวชบ้างคิดจะไปอยู่วัดบ้างคิดจะมึงกับกูแยกกันเถอะวะ อยู่ไปก็มีประโยชน์แล้วว่าทะเลาะกันทุกวันแบบนี้กูเบื่อจะตาย ต่างคนต่างอยู่ซะวะก็แล้วแต่มันจะคิดอะไร แต่แน่ๆเวลามันโดนกระทบน้อยเขาก็รู้สึกว่าเฉยๆเวลาโดนกระทบมากๆเขาก็เกิดอาการขึ้นมา ไปเป็นธรรมดาวันไหนฌานสมาบัติเธอไม่พอ กระทบนิดหน่อยเธอก็เฉยไม่ลงเพราะว่าเราเฉยกดมานาน สะสมความไม่ชอบ อย่าลืมว่าเธอกดมันไม่ได้แสดงเมตตานะ เธอกำลังอยู่กันในโลกของเธอโลกแคบๆของเธอโลกเดียว แต่เธอไม่ได้แผ่เมตตากับคนที่เขาด่าว่าเธอที่เขากระทบใจเธอเห็นใจเขานะ เขาก็ ทำความ ทุกข์ในใจของเขามันเป็นบาปเนี่ยทำอย่างนี้ เราก็มีเมตตาแผ่เมตตาให้เขาพอเราแผ่เมตตาให้เขา ยึดแล้วก็ไม่คิดจะ อยากจะไปอะไรกับเขาแม้แต่นิดเดียวนอกจากเห็นใจเขาได้ซ้ำไป แล้วก็น่ากลับมามองตัวเราโชคดีแล้วที่เรายังมีที่พึ่ง ยังมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของเรานะคือการคิดเนี่ย ถ้ามันคิดแล้วมีความอิ่มใจอิ่มใจในการให้อภัยทานคนอื่นได้อิ่มใจที่เรามีเมตตากรุณาคนอื่นได้มันก็อิ่มใจกลับมาหาความอิ่มใจของตัวเราเองคือรัตนะที่พึ่งของเราแล้วก็เกิดความอิ่มใจของเรา ไอ้นี้มันจะดีกว่าการที่เรามีสมาธิแล้วเราก็แค่วางใจกดมันไปในอารมณ์ กดแรงกระทบได้กดเรื่องนี้ได้แล้วก็คิดว่าเราเบื่อเราหน่ายแล้วเราก็ไม่อยากกลับมาเกิดถึงมันจะเป็นเรื่องที่ มันทำให้ใจของเราตัดสินใจจะไปนิพพานได้ก็จริง แต่มันมีสาเหตุจากการที่เรา กระทบ แต่ถ้าเราไม่กระทบล่ะอารมณ์นิพพานจะปรากฏไหม มันต้องปรากฏได้ทั้งช่วงเวลาที่เราไม่กระทบแม้เราจะอยู่ด้วยความสบายใจเราก็รู้สึกว่าทุกวินาทีลมหายใจเข้าออกก็มันเราก็ไม่อยากจะมีลมหายใจอยู่แม้เสี้ยววินาทีเดียว มันไม่ได้เบื่อที่เรื่องกระทบแต่มันเบื่อที่ร่างกาย มันเบื่อการที่เราโง่ที่เรามามีร่างกายมันต้องมาลงที่สักกายทิฏฐิ มันจึงจะตรงนะ ค่อยๆทำไป ทานของเธอ ที่ตั้งใจ ทำก็มาถวาย ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ทานของเธอได้ตั้งจิตปรารถนา อันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ ทานของเธอจะมีอานิสงส์เลิศ เพราะเธอตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุทานของเธอ ก็แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ตั้งใจของเราเต็มอัตรา แม้แต่สังขารร่างกาย มันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามที เราก็ยังมีใจยินดี ที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลใหญ่ของเธอ เพื่อให้เกิดพระอานิสงส์สมบูรณ์และบริบูรณ์ หมายความว่า ความปรารถนาของเธอที่ปรารถนาอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิด อาหารของเธอที่ลงมาในบาตรของเรา เราก็ ตั้งใจว่า ขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกำลังวังชา จะทำความดีก็ทำความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนกว่าจะหมดลมหายใจกันนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มานิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง